เอาเลยครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะฮะผมจะมาพูดถึง tier list ที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่หน่อยละกันนะครับสำหรับ tier ที่จะต้อนรับใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง ที่จะมีตัวละครใหม่มา สอง ตัวละครนั่นคือ Pickle แล้วก็ Melania ซึ่งทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของ tier list ตัวละครที่ทำให้ตัวละครบางตัวเนี่ยที่อยู่ใน tier A tier C เนี่ยได้กลับขึ้นมาดีดได้อยู่ใน tier S หรือแม้กระทั่ง Double S นั่นเอง ซึ่งจะมีตัวละครอะไรบ้าง และตัวละครตัวนั้นเป็นตัวละครที่เพื่อนๆปั้นอยู่หรือเปล่ากลับไปรับชมคลิปฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆสำหรับเกี่ยวกับข้อมูลในการอัปเดต patch ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีการประกาศอัปเดตมาวันที่ เก้า นะครับ ก็เอาง่ายจริงๆ เพื่อนๆดูในตู้ rate up ได้เลยก็ได้นะว่ามันจะมีเวลาอยู่ประมาณ หนึ่ง วันกับอีก เจ็ด ชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะอัปเดตประมาณวันที่ เก้า ช่วง ห้า โมงเย็นโดยประมาณนะสำหรับการอัปเดต patch ใหม่นั่นเอง ซึ่งเป็น patch หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งในการอัปเดต patch ใหม่ในที่นี้ครับทำให้มีหลายตัวละครที่ผมเคยบอกไปว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง tier list เนาะโดยปกติแล้วใน tier ในช่วงเริ่มต้นการเล่นของว่าต้นเกมจะมี สอง ตัวละครหลักที่เป็น tier meta ติด top นั่นคือบีคอนกับเซนจูรี่ซึ่ง สอง ตัวละครนี้ครับยังคงอยู่ใน tier list ของเราปกติเลย เพราะว่าด้วยความสามารถของตัวละครน้องเนี่ยที่มันสามารถเล่นไปต่อได้นะครับสำหรับบีคอนนี่คือสามารถจ่าย debuff ได้ต่อให้โดนขโมยเกจ ulti นะครับแต่ความสามารถในการจ่าย debuff ก็ยังคงเป็นความสามารถที่ยังสำคัญสำหรับทีมนะส่วนเซนจูรี่นะครับเป็นตัวที่ต้องเก็บเกจ ulti นะครับยิ่งเกจ ulti เยอะเท่าไหร่ครับจะทำให้ skill สองและก็ skill หนึ่งของเขาแรง แล้วถ้าเราปลด Insight สามนะเวลาเราใช้ ultimate ครับตัวละครเขาเนี่ยสามารถ heal ได้ด้วยเนาะด้วยความสามารถของ Century ครับเมื่อเจอตัวละครที่สามารถขโมยเกจหรือว่าโดนตัดเกจบ่อยเนี่ยทำให้ตัวละครเขายังคงเล่นได้อยู่นะครับไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าโดนตัดความสามารถไปเลย ซึ่งทำให้ สอง ตัวละครนี้ครับยังคงเป็น meta อยู่นะปัจจุบันไม่ว่าจะเปลี่ยน patch เป็น patch หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ตาม และนอกจากนี้ครับก็ทำให้มีตัวละครอีก สี่ ตัวละครที่ได้มีการเลื่อนขั้นขึ้นมาอยู่ใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับขึ้นมาอยู่ใน tier Double S ซึ่งข้อมูล tier list ที่ผมจะอ้างอิงใน part นี้ครับจะเป็น tier list ของทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับก็เป็น tier list ที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบ real time ที่ผมดูมานะก็คือแบบว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เพราะว่าเป็นข้อมูลที่ผู้เล่นหลาย ๆ คนเล่นมาแล้วก็รู้สึกว่าเออตัวละครเนี้ยเหมาะกับการเอาน้องเนี่ยขึ้นมาอยู่ tier ในระดับสูงนะครับขอเริ่มด้วยตัวอวยของเราหน่อยละกันนะครับตัวแรกเลย ในที่สุดนะครับน้องเซอร์โทบี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลง tier นะครับมาอยู่ใน tier ที่สูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับนั่นคือ tier Double S นั่นเอง เพราะว่าอะไรนะครับตัวน้องเซอร์โทบี้ครับเป็นตัว ดี พี เอส Heal พิษใช่ไหมครับที่มีความสามารถในการ heal ที่ได้แรง แล้วก็ถ้าปลด Insight สามเนี่ยจะสามารถ heal ได้เลยนะครับยิ่งใช้การ์ด heal ที่ระดับสูงขึ้น ซึ่งคลิปรีวิวอ่ะผมเคยทำไว้แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูตัว i ทางด้านขวาได้นะดูความสามารถในการ heal และตอนนี้ครับในทีมของพิษเนี่ยยังมีแค่ สอง ตัวละครก็คือตัวหุ่นฟางที่เป็น damage ได้ระดับหนึ่งแล้วก็ตัวน้องเซอร์โทบี้ที่เป็น sub damage ได้อีกระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ตัวละครทีมพิษเนี่ยมันจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่ออยู่ใน patch หนึ่งจุดสอง นั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยครับ ใครที่ปั้นน้องเซอร์โทบี้เนี่ยสามารถเล่นได้ยาวๆยัน patch หนึ่งจุดสอง นะดีไม่ดีอาจจะเล่นไปต่อได้ยาวๆ เพราะใน patch หนึ่งจุดสอง เนี่ยจะมี ตัวละครน้องกวางนะครับที่เป็นตัวละครสาย ดี พี เอส พิษที่จะทำ damage แรงตามค่าพิษที่ติดนะครับซึ่งบอกเลยเดี๋ยวว่าค่อนข้างที่จะคุ้มใครที่ปั้นน้องโซทวีนะครับบอกเลยว่าตอนนี้น้องติด meta เป็นที่เรียบร้อยจริงๆแล้วอ่ะน้องก็ติด meta แต่ก็ด้วยความสามารถที่ปลดมันยากไงอัพ Insight สามยากทำให้ตัวละครน้องครับถูกจับให้ไปอยู่ใน tier ที่ต่ำในช่วงเริ่มต้นแต่หลังจาก หนึ่งจุดสอง ขึ้นไปครับตัวน้องเนี่ยจะค่อนข้างเฉิดฉายไประดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวละครนี้นะตัวละครตัวต่อมานะครับที่มีการเปลี่ยนแปลง patch นะครับหรือว่าเปลี่ยนแปลง tier นะครับนั่นก็คือตัวละครอันอันลีนะครับจริงๆแล้วตัวละครอันอันลีผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็เล่นตัวละครน้องมาในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับด้วยความสามารถของอันอันลีเนี่ยที่สามารถสร้างความเสียหายนะครับต่อศัตรูทั้งหมดในที่เป็นความเสียหายแบบ ultimate เนาะแล้วก็ในส่วนของการ์ดหนึ่งดาวเนี่ยก็สร้างความเสียหายเป็นจริงนะครับหรือว่าความเสียหายเวทนั่นเองก็ค่อนข้างแรงนะครับมีการติด debuff ใส่ศัตรูด้วยนะครับจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่สามารถใช้งาน turn นั้นได้ซึ่งตัวละครเนี่ยผมยังไม่มีอยู่ในทีม ไอ ดี นี้นะแต่ถ้าใครมีผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสนุกมากๆครับและในส่วนของ buff นะครับจะเป็นการสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้รับความเสียหายลดลงนะครับสำหรับพันธมิตรทั้งหมดใช้ระยะเวลาสองรอบก็คล้ายๆ debuff ของตัวละครบีคอนแต่ความสามารถของเขาเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าของตัวบีคอนในระดับหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยปั้นเล่นแล้วก็มีคลิปรีวิวค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับใครที่อยากดูตัวละครอันนาลีก็สามารถไปหาดูคลิปรีวิวเพิ่มเติมกันได้นะครับตัวละครตัวต่อมาครับผมนั่นก็คือตัวละครลิลลี่นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตัวละครลิลลี่ในช่วง patch เริ่มต้นนะครับตัวน้องจะอยู่ใน tier ที่เป็นระดับ S นะครับแต่จริงๆแล้วครับตอนนี้คือถ้าใครสามารถปั้นตัวละครน้องมาได้เนี่ยซึ่งบอกเลยว่าความสามารถของตัวละครลิลลี่เนี่ยนอกจากที่น้องเนี่ยสามารถโจมตีเป้าหมายเดี่ยวที่เป็น ultimate นะครับคือ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการสร้างความเสียหาย critical และจะได้รับอัตราการดูดเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือการดูดซับนั่นเองและในส่วนของ skill หนึ่งเนี่ยน้องอาจจะเป็นการสร้างความเสียหายนะครับแล้วก็ทำการโจมตีซึ่งต้องบอกว่าความโกงของน้องเนี่ยมันจะอยู่ที่ Insight ที่สามนั่นเองด้วยความสามารถของ Insight ที่สามของตัวละครลิลลี่นะครับที่จะมีการเพิ่มโบนัสอัตรา critical พื้นฐานของตัวละครเขานะครับบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันต้องดูค่าพื้นฐานของตัวละครของเรานะครับว่ามีเท่าไหร่ถ้าค่าพื้นฐานเรามีอยู่ สิบห้า การบวก หนึ่งร้อย ก็คือมันจะเต็มของ สิบห้า เท่านั้นนะครับไม่ใช่แบบว่าบวกเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า นะในส่วนนี้ก็ต้องดูที่ค่าพื้นฐานของเราถ้าอยากให้ตัวละครของน้องเนี่ยมีอัตราการติด critical หรือว่าสร้างความเสียหาย critical แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะควรทำค่าติดคีเนี่ยให้มันมากขึ้นไม่ว่าคุณจะเพิ่มในส่วนของ Resonance การอัพตัวละครหรือแม้กระทั่งการหา skill ที่เหมาะสมกับตัวละครของน้องนั่นเองก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของความสามารถตรงนี้นะครับแล้วก็ความสามารถอื่นๆนะครับถ้าไม่ตายก็มีการเพิ่มอัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ Insight หนึ่ง Insight สองครับจะเพิ่มอัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครน้องเมื่อเข้าสู่สนามนั่นเองก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เก่งนะแต่ใช้เวลาในการปั้นพอสมควรเลยนะครับแต่บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆถ้าคุณสามารถ ปั้นตัวละครน้องขึ้นมาได้นะครับและตัวละครตัวต่อมานะครับผมที่ขึ้นมาอยู่ใน tier S นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นตัวตาม patch หนึ่งจุดสอง นั่นคือเมลาเนียด้วยความสามารถของเมลาเนียครับเป็นตัวที่มีเงื่อนไขในการเล่นในระดับหนึ่งเลยแต่ด้วยความสามารถของน้องเนี่ยสามารถตัดเกรดอีกฝ่ายแล้วก็สามารถขโมยนะครับจริงๆอ่ะการตัดของเขาเนี่ยมันไม่ได้ตัดทิ้งไปด้วยก็คือการขโมยมาเป็นของตัวเองนะครับโดยที่เราต้องอยู่ในสถานะ Thief Master อยู่ตลอดเวลานะครับการใช้สถานะตรงนี้จะทำให้ตัวละครน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะป่วนมากๆครับตัด turn อีกฝ่ายได้พอสมควรเลยมีผลกับการไต่หอในระดับที่สูงมากขึ้นหรือแม้การเคลียร์ content ที่มันต้องเจอมอนที่มัน ulti เร็วเกินไปนะครับตัวละครน้องเนี่ยก็สามารถจัดการในส่วนนี้ได้นะครับจริงๆแล้วมันก็มีตัวละครที่มีการลดเกรดการตัดเกรดนะแต่มันมีเงื่อนไขก็คือว่าต้องเป็นการปล่อย ultimate เท่านั้นหรือว่าเป็นการอัพเป็นสองดาวเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถทำได้แต่ตัวละครน้องเนี่ยคือสามารถทำการ ขโมยเกรด ulti ของอีกฝ่ายได้เลยแบบทันทีนะครับซึ่งจะเป็นการขโมยของเป้าหมายเดี่ยวก็จริงแต่ค่อนข้างที่จะเห็นผลมากๆแล้วก็ในส่วนของความสามารถของเขานะครับก็คือถ้า ปล่อยในส่วนของการ์ดสองดาวนะครับนี่คือเขาสามารถได้รับเกรด ulti เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเกรดนะครับซึ่งการ์ดสองดาวเนี่ยของการ์ดสองเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายต่อศัตรูสองตัวขึ้นไปซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะป่วนมากๆครับเดี๋ยวถ้าตัวละครน้องเข้ามาจริงๆผมน่าจะหยิบมาลองเล่นให้เพื่อนๆลองรับชมกันดูนะครับว่ามันป่วนขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็นเหล่าตัวละครใน tier Double S นะครับที่มีการอัปเดตขึ้นมาเนาะส่วนใน tier S นะครับก็เป็นเหล่าตัวละครที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละคร Regulus นะครับที่สามารถเล่นได้นะในสายของทีมเวทแต่ถ้าจะเก่งจริงๆก็เดี๋ยวจะมีตัวละครที่เข้ามาร่วมทีมของเขาเนี่ยจะทำให้ Regulus เนี่ยผันตัวเองจาก ดี พี เอส หลักนะครับเป็น support แท้จริงของตัวละครของเขานะครับแล้วก็ตัวละคร Eternity Voyager นะครับ Charlie หรือ A-Knight นะครับก็ยังคงอยู่ใน tier S นั่นเองมีการเปลี่ยนแปลง tier ในระดับหนึ่งเลยแล้วก็มีบางตัวละครที่ถูกเด้งขึ้นมา tier A เช่นตัวละคร X นั่นเองนะครับตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะป่วนต้องบอกก่อนก่อนว่าตัวละครในเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้า ครับเหล่าตัวละครทุกตัวนะครับมีความสามารถที่แตกต่างกันและสามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับไม่จำเป็นที่ว่าตัวละครต้องห้าดาวหกดาวเสมอไปนะด้วยความสามารถที่เราสามารถใช้ของตัวละครนั้นแน่สามารถผ่านด่านได้ในระดับหนึ่งนั่นเองซึ่งในส่วนนี้ครับอยู่ที่การตัดสินใจว่าเพื่อนๆจะปั้นตัวละครไหนตัวเกมไม่มีในระบบ พี วี พี แต่บอกเลยว่าแค่ พี วี อี ก็สนุกมาแล้วนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะส่วน tier list เดี๋ยวผมจะทำการแปะไว้ใต้คลิปนะแล้วผมก็จะขึ้นไว้ในหน้าจอให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยถ้าใครชื่นชอบ <coughs> ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ